алаге халади напудо เว ти фон кофопала койтаг сотифа кодико ра เนาะ лопудо เว ти та หายัยดิ хи неведа та ก со пукопудо คาเลอมาติชนออนไลน์ та ก со นคายนี่อเวดาบาถเวบาคาโลซาดอนตาริตาโกเคมฮาเลออเมริกาโกเนาะอเวดาปาพลาโทเวดาตาริตาคลูเลอปิโคจีตูอพขุเนาะอเมริกานี่สีเวดาเลอปิโคจีคลู ดอกผูกควาเนาะดอกบีจีเอฟตากะกรุนี้ไม่ไว้ได้กว่าเลยอามาเลมากาโอควากันยอดอกไม่กว่าเลยอัปบ้าหรือบ้าคู่ดอกออนไลน์อาตากิออโลออติตาผ้าอาตากิตักลูนดอตะคานี่ดีตอเดียวยเตะหรืติดกูติดผ้าลิซิโกดอกทากาโซดไข่นีมัตติชนออนไลน์เอาไว้กุ้ยเราไว้ได้เล้บีจีเอฟตะกาปานี่เดอรเอาไว้กตุร์ริลูกอย่าไว้ไดตากิตักลูตะคานี่นี่เนาะ ตากซซรใครเดออเวมัติชนละละออนไลน์กูเลาวได้คูต่ต่อเลยอยู่กลบ่เทวได้บีจีเอฟ้กลับสหรัฐความบาดมองชิดตูยันเป็นองค์กรทำเพื่อชาติไม่ใช่กลุ่มค้ามนุษย์อเวนี่ไม่วเวได้ตากาซอซคู่ต่อเนาะเทวได้เลยบีจีเอฟตะกปานี้กระตรกลิ้กระดาเกลเวอเมริกาบ้าขายต่ออเมริกาตาเซ็นชันบอยคอดไว้ได้ถือขชิดตัวอี นอสีเวทาจีจาอีปวะนาบีจีฟนี้ปะเมตากะรกรูเลอมาตาเลอธิโกอะวะปะเมตากะรกรูเลอมาเลมะกะโอ้ปั๊กกูปั๊กกะญ่อบาอะเวนในบีจีฟตะกะปั๊เนาะกระตุฤทธิ์โลกิเวทาดอมนีเวทาตางซอคู่ตอ เลมติชนออนไลน์กวยหลอเวด้านี่อ๋อกวยหลอเวด้าเพนิ๋ยะคิโตคิจิเยเพวอกขอนาลิตฉีเตฉีลุยปนนี่เพอปกวยอีเนี่ยหรอเออเอาไว้นี่ดาเมวด้าอ่าไม่มีกว่าดูทานนี่อู้ดาอัดดกอู้ดาดอกพ่อเนาะดิสอนเด้อความมลึกทานนี่ปอปอมือดูท่อไว้ดารุ่นนี่เด้อปอปกขวัญอยู่บ่พ่อกระดักอยู่เวจิจานี่บ่เอออะโคตัดดอนี่เด้อครบลือตา ထတာလည်းအမေရိကတကပ္ပာအ othor အခုနိလဘဂျီအက်ဖ်တကပ္ပာသန္နတိဒဘာအခေါတ်သေက္ကဒါတိဝေဒနိတော့တက္ကဆိုနိကွေဝေဒဆုမေညာဒေဝေဒဖေတတ္တနိည ayi နူညေခီကထိုခီချီယေလဘဂျီအက်ဖ်အဝေလောကုသီအလောအခုလောဝေဒဆာလောရမတိလောကညောကတကပ္ပာနောအူလောဖာဒိုအတခေါ်တဝါလောဝီမက်ဆောပေနိနီဒေဝေဒစုခုနာယမောင်စောအဝေမီဝေဒာ BGF อปากตุตตะเปอเวปาพลาโทเวบากาดออเมริกานเนาะอ่ากลูจีเวกลูเพมหาเตณีปาพลาโทเวดาละอเมริกานนี่เดอเวซีโอซีฟาเวดาติโคชิสุดิอเวเมเวดา BGF อติโคผาดดุตะกาเอ่อดออเวเมซิโกเวดา BGF อปาบัมบาดาตราเนาะเพนี่เดติโคนามองซอเตเวดาเลอ อเมริกาอกุจีอะเวคลุเนอเวด้าเอ่อบอยคอตอเวด้าติโคจิตูดอผูขวาคิกะดออเมริกานิซีเวด้าลันเอ่อติโคจิตูดอผูขวาติธะภานี่เมปวาเลอบาบลูเลออนไลตาลีออลอออติธะภาวีบลอนี่เมปวาเลอัมมาเลมะกาโอปวากันโยเตเวด้าเออขอบลุตาชือปวากันโยติธะภา อ่คอทโคอโลไว้ได้เลยก็คีบีอับเบเจอร์อนี่หรอบ้าการต่างประเทศตัใครนเนสที่คนในมองส่งเนาเวินเวได้เลยอเมริกาเลยอยู่กลอกเวทไได้จริงจอีเทวดาประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศมหาอำนาจขนาดใหญ่ไม่เข้าใจว่าทำไมมากล่าวหานายพลมองชิตูและ BGF ว่ามีการค้ามนุษย์เนาะเทวดาสันนันต์ระจวบตาลาอเมริกาอินเนสไม่ได้ ที่ดูกโกเลบ้ามลลือโกเลเอาไวด้บ้าเฮสิไวด้บ้าเฮเตไวด้เลอติคโคชี่สูหนอดอบีจีเอฟนี้ไม่ปาลเลยอามาเล็มมาก,กาโอปากันย่อเลยทั้งที่บีจีเอฟเป็นองค์กรขนาดใหญ่มีกองกำลังไม่ใช่กลุ่มขบวนการหนอเตเวน่าปูเวด่าบีจีเอฟอีบะเมตากรูกรูพาดูตะขาปูโด,ด,าดาตาซูกเวปูโดปาสุาตาซูกเว เนาะปตมิตากระเรกระรูเลอาคิตูเลอัมมาโอตาตบจตปูติดผ้าหนิบาและยังดูแลประชาชนมีการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจการเมืองในเมียนมาเนาะเตวดาไปอีทเวกวาทเวเนาะปวาดูโพปวาตัวโพประมาณเลทอนเลทเทปวาตัวโพติดผ้าตาอุตสาประมาณเลทออเลทเทมือกลัวเวกว่าเลวก็ไปหยปู วิบร้อนนี้กวยเวด้าส่วนเรื่องการปล่อยให้มีการหลอกลวงทางออนไลน์นั้นทาง BGF ได้กวาดล้างมาตั้งเดต่เดือนกุมภาแล้วเจวิวด้าไม่เีเลยตาลี่อ่อนล้อหรือออนไลน์อปูดีสแตตากระสอปากลาเวด้าสูนนีหน่อความอยากหนอเจวีวด้าเลาซื้อะที่บาขวาซื้อะอสิ้นยา,าบ้าขวากวยด้าบีจีเอฟเนี่ยเปาลูเคลสุเค,เค,เคปลอเูพ่อเป,อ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 ปอูเจอลลเลอาฟวารีลาอปูกุยลีเว,วด้า จนถึงขณะนี้ที่ล่าช้าเพราะประเทศต้นทางไม่มาติดต่อแต่ยังทำงานกวาดล้างต่อเนื่องตื่นเลือสกซอนตันาร,รีกคยล้อแต่ว่าน่าปลุกพบปลุกเจอปลุกมูลมาทุเพลกวาเลือบ้าตาลิออลอ้อที่พาร์เธีปัตาพิธามมนเนอากาเบอร์อันโนเฮตาคอลโลเลือ ชีโกปัวกําเลลปโพปมาทุเพลอตินพานนี่เด้ออาโกคุกอนาอาปามบัดาเตเฮฮีเกเวดาบานีเวเอาเวนี้เฮตากอปลุลือตาริตากลุตะคานิอโหตตอปตัปทิตะมานีอาโนกตูลอเกบือเวดานี่ลอบาสาดนาคิปอพีตัมมาตาปอควエットควエットลอกุยตาลีอลอตินพานนี่กุยๆลอ เออเอาไว้ในเดิมเริ่ม BGF ต่างปากระตูป่าพลาวไว้ได้เจนจานี่วิบลอนในเดลมลากอร์เนี่เอาไว้กู้เกเกิลไว,ว้ได้เจนจานีพันโทษนายมองโซกล่าวว่ามาตรการของกระทรวงการคลังสหรัฐไม่มีผลใ,ใดๆกับ BGF เนาะเทไว้ได้เลยอเมริกาอัตราถือโทษมาขึ้ไว้ได้สุขชี้สูงตบลอนยายอีด,ดอ BGF นี่ตบ่บ้านดูบ้านที่ป่วยได้สีภาพบ่าเนาะซึ่งต่างกับประเทศญี่ปุ่น ที่ใช้งบประมาณไปสร้างบ้านให้ชาวเกาหลีตามแนวชัยเดชแล้วมีบ้าทุตตตรออเมริกาญี่ปุ่นนี้แต่ไ่ได้ญี่ปุ่นนี้ตูเลอรกลูจีเฮซุเนปวากันโยโพติล่าผอัดเดออลโลเลติเชโกเชดีเอออาเวนี่เดอร์มิกเวดาตาทุตตะตรอเลอักเตอรน์นี่อ๋อืมออาเวนี่ดนเดอร์เลอบีจีเอฟตะกบากเนาะอาเวกตูปปาลาโตกิเวดาจัจานี่อ๋อ เออเด้อบื้อดาดดีตอมีกัญโภกระเดเด่ต้นนี่ดื้ออ่าไปเฮ็ดเฮบาบ่คู่บ่หน่าเนาะมาละปาบาเนาะตายีตากล้วยดื้อก็ชีตุมมาเว้าดานี่ดื้อจะชมตาปัวลายาปัวปัวยะตาติดผ้านี่ดื้อปกติยาวตะบิเลกลับไอ้ชมตากูดามีเมถ้าจะมีตาละอยู่โกละผิวเผินเนาะอะบี้คู่ตาหรอเกียรเลคนนี่ดื้อปกติยาวบาเนาะมีเมเลปกติยาวบ้านนี่ตอนะหูบาเด เออจิชัชนี่จิชัชนี่เนี่ยฤทาภิจะโกตัมะตะโกตัมะเจ๋อเนาะบ่คู่ปนหน้าปฏิมุตติบุติพันธ์อุกขาขีญะเตหน่อหลูๆเนาะดิทะระปฏิญาบอะคู่บ่เนาะเออยิชุมตาตันยินคันดิเดตเมตาเมตาตอหลอปนหน้าหูบ่คู่ปนหน้าเลยปฏิญาบละตาตอเนาะเนาะอื้ออะตากระตุไปด้านเลยเมตาเมตาตอหลอเอออะคู่ตาดอนิเด ไม่ม่บ้าขาเลตาจอจีเอจีก็ดีอีกข้าคนน่เนาะกวยด้าคนนึ่เป็นหน้าเปิตื่เป็นหนาปิเลบาเนะอาคูตาตอนี้เดอร์อร่อเหรอหนอขบลือๆว่าอ่าเปอเออเปอโซนะอู้เดอเนกระตูเชียนเลกะตากินเดอม่ตาล่าอรนี่รดี๋ยวนี้ตอ้สิ่คนามองสอสวาด้าหลังเจอเหรอเนะอเมริกาตำมาขีตาพ่อขีตะบียตะเมเลยกับ้านดูบ้าทีปีเจนอนมีบานแไม่เซกินตนคานีนนอไม่ตะเลเล ก็ผูกก็เคลื่อนไม่แต่เล่นเล่นนี่เลยอีบาทาตาก้ตาเขมันน้มนบ้านตนามีบ้านน้ดเลนกัะจร้อังจากเลยนอนี่ผูกวีดตัวที่บ้านเลยเพราะว่าอยู่ตากระสอกอเอวนไที่เนเจไม่ได้ดีเอกับโตขาตาอุติ์ที่ภาพกับถึงท่อนลีกพ่อถึงโ้ชีู้อยากกันหนากันหน้าอดตาตะคเนี่ถึงเรื่องใครไม่มบ้านหน้าหุ่นก็มีเลยนะไม่าะมาไม่ได้รบะคอวะไม่ถึงท่อพ่อไม่ได้ลีคอะไม่ต่อพ่อไม่ได้รบาะคอวะเดี๋ยวหน้าีบ่น เอออะคูตตอนนี้ถ้าจะมีถ้าจะลารีน้องก็เลยเอากับจาลอนกับจาคเล๋เนาะในชูเราคู่นํามาออกเวนํามาเนาะโอ้นั่นก็จะมีในตะเลเชอร์เตอร์ในตะเลมากูมากูมากบราบาชูมดาทัดที่ที่ว่าตะเมลอบานาตีเนาะจะมีบาเนาะอะคูตตอนนี้เดเมลถูกคนน่ะบงสอนเตท่านอีป๋าเหรอเนาะอ่าอเมริกาอตาเอ่อมาขี่ในนี้ตะเมลอเวกับปัตตุปัตติอ่า BGF ตัวผู้ชี้ดูเตตะภาคเนาะตูมีบาย่อที่ชูมูจิใจนี่ ดาวบาลอนเนาะโอเคออเวนิดาเมวดาอ่ามาติดชนออนไลน์เนาะอตาก็ซ้อนหรืออเวกุ้ยเราขาไปได้เพจถ้าจะมีอย่างเงี้ยอีกเพียบหมออานาริติฉิเคยชิดลุยปนนี่เนาะโอเคปะพลาดอยู่ที่เนี่ยที่โพธิ์กับโพธิ์ที่จะพาเจเจอยู่หรอตามหรือ